เก้าสิบเก้า
เออ เลเวลเก้าสิบเก้าท่านแม่มดเทพสุดๆไปเลยค่ะ
ไม่หรอกไม่หรอกแผ่นหินพังอยู่แน่เลยฉันปราบแค่สลามอย่างเดียวเองนะค่าประสบการณ์ตั้งสิบล้านแปดแสนสี่หมื่นกว่าเนี่ยไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
ไม่หรอกรอเดี๋ยวนะคะท่านแม่มดปราบสลามทุกวันไม่มีขาดมาตลอดสามร้อยปีสินะคะ
อืมนั่นสินะวันหนึ่งก็ราวๆยี่สิบห้าตัวละมั้ง
แล้วก็ตรงนี้อีกท่านแม่มดมีความสามารถพิเศษที่ทำให้ได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มอีกก็คือจะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มอีกสองต่อ monster หนึ่งตัวค่ะ
แค่สองเองนี่
ค่าประสบการณ์พื้นฐานของสลามคือสองแต่ด้วยความสามารถนี้ก็จะกลายเป็นสี่ค่ะฉะนั้น สี่คูณยี่สิบห้าคูณสามร้อยหกสิบห้าคูณสามร้อยเท่ากับสิบล้านเก้าแสนห้าหมื่นถึงจะบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปก็เถอะว่ากันว่าค่าประสบการณ์ของมังกรขนาดใหญ่คือ สองพันห้าร้อย ถ้าเทียบเป็นมังกรก็เท่ากับปราบไปแล้ว สี่พันสามร้อยแปดสิบ ตัวนี่มันสุดยอดนักล่ามังกรชัดๆบ้าไปแล้วแบบนี้มันแข็งแกร่งที่สุดในโลกชัดๆเลยล่ะค่ะ
เอ๊ะที่สุดในโลกเหรอ
คุณท่านแม่มดแห่งที่ราบสูงเป็นแม่มดที่ยิ่งใหญ่จริงๆด้วยค่ะ
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยถ้าเรื่องความแข็งแกร่งนี้แพร่ออกไปแล้วกลายเป็นแม่มดที่มีชื่อเสียงแล้วก็ slow life ของฉันคุณนาตาลี
ฮะ คะ
เรื่องนี้ห้ามเอาไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะคะ
เฮ้ยทำไมล่ะคะฉันอยากเผยแพร่ความยิ่งใหญ่ของท่านแม่มดให้ทุกคนรู้
status ก็คือข้อมูลส่วนตัวค่ะคุณเองก็คงไม่อยากให้ใครมารู้ขนาดหน้าอกของตัวเองใช่ไหมล่ะคะ
ถ้าเรื่องขนาดเนี่ยมั่นใจสุดๆเลย
ยังไงก็ตามห้ามเอา status ของฉันไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะคะฉันอยากจะใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบๆนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะฉันขอสัญญาว่าจะไม่ให้เรื่องที่ท่านแม่มดแข็งแกร่งที่สุดในโลกรั่วไหลออกไปเด็ดขาดค่ะฉันจะไม่ทำอะไรที่เป็นการทรยศท่านแม่มดแน่นอนค่ะ
เฮ้ย เลเวลเก้าสิบเก้างั้นเหรอยังไงก็ไม่น่าเชื่ออยู่ดีแค่ปราบสลามทุกวันก็ออกมาเป็นเลขขนาดนั้นเชียว จงแช่แข็งให้หมดทุกอย่าง จริงซะงั้นน่ะ จ้า จงแช่แข็ง เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าเวทมนต์นี้มันสะดวกสบายสุดๆไปเลยตอนจะให้ละลายก็ใช้เวทมนต์ไฟเอาก็ได้อ้าม องค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณคือแม่มดแห่งที่ราบสูงคุณอาซือศาสตร์สินะครับ
อืมค่ะใช่แล้วค่ะ คุณนักผจญภัยมีธุระอะไรงั้นเหรอคะ
เราอยากจะขอทดสอบฝีมือกับคุณหน่อยนะ
เอ๊ฉันก็แค่แม่มดที่คอยเก็บสมุนไพรแล้วก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆเองนะคะสู้กับฉันไปก็ไม่มีความหมายหรอกค่ะ
ได้ยินมาว่าที่นี่มีแม่มดเลเวลเก้าสิบเก้าอยู่นะครับ
เข้าใจผิดแล้วมั้งคะพอดีแผ่นหินมันพังเลขมันก็เลยแปลกๆตั้งหากพลังของฉันเต็มที่ก็เลเวลสิบไม่สิน่าจะเลเวลสามได้
โกหกไปก็เปล่าประโยชน์ค่ะ เพราะฉันสัมผัสได้ว่ามีพลังเวทเอ่อล้นออกมาจากร่างกายของคุณอยู่ ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมากไม่ผิดแน่
เข้าใจละงั้นเรามาสู้กัน แต่ว่าฉันมีเงื่อนไขอยู่นะคะ ถ้าฉันชนะช่วยบอกต่อด้วยว่าแม่มดแห่งที่ราบสูงไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นเป็นไปได้ก็ไม่อยากสู้กับใครแล้วค่ะ ถ้าออกจากวงนี้ก็ถือว่าแพ้คนที่ออกก็ให้ออกจากสนามเลยฝั่งนั้นออกครบทุกคนเมื่อไหร่ก็ถือว่าแพ้ถ้างั้นเริ่มได้
สายลมเอ๋ยจงกลายเป็นผู้รับใช้ของข้าแล้วพัดโหมกระหน่ำ
เข้าใจแล้วเวทมนต์พายุหมุนนี่ใช้กันแบบนี้เอง ทำให้เบาไว้เบาๆไว้ สายลมเอ๋ยจงกลายเป็นผู้รับใช้ของข้าและพัดโหมกระหน่ำ
หนีเร็วปีศาจชัดๆเลย